เขตฝูเถียน เมืองเซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง เปิดตัวพนักงาน AI เจ็ดสิบ คนแรก ที่นำเทคโนโลยี AI ของ DeepSeek มาขับเคลื่อนงานในหน่วยงานภาครัฐ ที่สำนักบริการและจัดการข้อมูลฝูเถียน มีการติดตั้งระบบสำนักงาน AI ของ DeepSeek ช่วยงานเจ้าหน้าที่ด้านต่างๆ ได้มากถึงกว่า สองร้อยสี่สิบ งาน
A I 的辅助助手，
รองผู้อำนวยการสำนักบริการและจัดการข้อมูลฝูเถียนกล่าวว่า
它用来协助我们做民生服务啊、社区治理啊、招商管理啊、公文写作
พนักงานเอ ไอจะเป็นผู้ช่วยตั้งแต่งานบริการสาธารณะ
等一系列是实现这种人机协同，为基层解。
การกำกับดูแลชุมชน การจัดการการลงทุนและการเขียนเพื่อลดภาระงาน พนักงาน เอ ไอ เหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานในหน่วยงานราชการอย่างมาก โดยช่วยเพิ่มความแม่นยำในการจัดรูปแบบเอกสารเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดเวลาในการอนุมัติลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราความผิดพลาดต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ พนักงาน เอ ไอ ไม่ได้ถูกนำมาทดแทนพนักงานที่เป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิง โดยทางการฝูเถียนกำหนดแนวทางการใช้ เอ ไอ โดยให้มนุษย์เป็นผู้ดูแลเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของ เอ ไอ และจัดการความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น นอกจากเซินเจิ้นแล้ว หลายเมืองทั่วประเทศจีน เช่นปักกิ่ง กวางโจว หนานจิง และเจิ้งโจว ประกาศแผนการขับเคลื่อนงานภาครัฐด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ของ DeepSeek เช่นกัน